อันนี้มีประโยชน์ไหมเนี่ยไม่มีประโยชน์ก็ออกไป
ไม่มี
ส่วนตุ๊กตาบ้านเราก็เยอะเกินไป
นี่ขนาดไม่ได้ซื้อเพิ่มมานะ
เลิกแล้วก็เลยเดี๋ยวว่าจะให้แอนใส่แทนตอนเป็นประจำเดือน
บ้า
เดี๋ยว
ฮะ โอ้ยปวดหัว
ปวดหัวอะไร
ปวดหัวดิวุ่นวายมากอ่ะสวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
แม่แอ
ก็
น
น้องกาย
ถ่ายเร็วชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไร
งอเก่ง
น้องเกณฑ์นะตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันที่ในห้อง
เฮ้ย เอาเก่งจะได้รู้ป่ะ
ของน้องเกณฑ์วันนี้คอนเทนต์ก็คือการ
เก่งมากเลย
จัดห้องเกณฑ์ใหม่ นะ
เก่งมากนะ
เอา
อะไร
เดี๋ยวมาดูกันนะคะนี่ขอโอเด็กก่อนนี่
เรียกก่อน
อ่ะระหว่างที่แม่แอนอะไรนี่นะคะคือโจทย์ก็คือว่ามุมนี้เนี่ย มันเปิดหน้าต่างไม่ได้ตอนแรกมันมีใครจำได้ไหมที่มันเป็นชุดของอะไรตัวปีนป่ายอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วว่าตอนนี้เราเอาออกไปแล้วเพราะว่าน้องเกณฑ์เลยไวตอนนี้ก็มีของไอ้แดเนี
แดเนียล
ยลบิวมาใหม่ซึ่งน้องก็เล่นอันนี้ก็เลยเก็บไว้มันจะได้มีที่เยอะๆมาม่ามีไอเดียยังไงบ้างป้าว่ามุมนี้มันต้องควรจะเปลี่ยน
มุมนี้ก่อนรู้สึกว่าที่นอนตอนนี้มันใช้พื้นที่เยอะเกินไปแล้วคือ
มุมนี้คืออะไร อันนี้มันเป็นมุมแต่งตัวไง
เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องนอนแต่งตัวแล้วไง
อ๋อ
นึกออกปะ
เอาออกเลย
เออเพราะว่าเขาสามารถยืนแต่งตัวยืนทาครีมได้ไม่ใช่แบบตัวหยีแล้วนอน
แสดงว่าอันนี้ไม่มีความจำเป็นแล้วเหรอ
จริงก็ไม่มีแล้วก็มีแค่ตอนนี้ที่มีประโยชน์ก็คือที่นอนกลางวันแค่นั้นเอง
จะต่ออะไร
อันนี้มีประโยชน์ไหมเนี่ยไม่มีประโยชน์ก็ออกไป
ไม่มี
เอาออกไปก่อนคือน้องอ่ะเติบโตค่อนข้างเยอะแล้วตอนเนี้ยอะไรหลายๆอย่างที่เคยใช้อย่างไอ้ baby monitor อย่างเงี้ยนะ ก็ไม่มีเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ขายของทิ้งซะ
ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวนี้นอนกลางวันก็
แล้วก็ตื่นมาก็
สามารถนอนเสร็จปุ๊บตื่นมาก็คือเดินลงไปหาเราข้างล่างได้เลย
ผ้าอ้อมก็ไม่ได้ใส่แล้วเพราะว่าเลิกแล้วก็เลยเดี๋ยวว่าจะให้แอนใส่แทนตอนเป็นประจำเดือน
บ้า
เดี๋ยว
นะ ได้ไหมเอาไปใส่ตอนมีประจำเดือนไม่ต้องเปลืองผ้าทำไม
ไม่
คือพี่อินจะบอกว่า
ตัดเอาเดี๋ยวเราตัดเอาไอ้ช่วงซึมซับอ่ะ ฮะ
มันใส่ไม่ได้เข้าใจไหมตูดเด็กไซส์ XL กับสะโพกฉันนั่นแหละฮะ
อันนี้ไม่เอาแล้ว ทำไงอ่ะ
อันเนี้ย
เอาไหม เอาไม่เอา
ขอวางพิงไว้ก่อนเดี๋ยวคิดแป๊บนึง
ส่วนตุ๊กตาบ้านเราก็เยอะเกินไป
นี่ขนาดไม่ได้ซื้อเพิ่มมานะ
แต่ตุ๊กตาเก็บไว้ได้เพราะว่า มันก็พอมีประโยชน์บ้างเวลาน้องเขาเล่นก็เล่นสมมุติอะไรอย่างเงี้ย
ได้เอาไว้เล่น จริงๆจะบอกว่าคัดออกมารอบแล้ว
มีแมลงสาบด้วยดูสิแมลงสาบลายสีเลย
ไหน
ฮะ
เอากันอันนี้ไปทิ้งเลย ฟ้าต้องบี้ก่อนนะไม่งั้นเหมือนมันทำรัง
ป๊าป๊าไม่ค่อยเข้ากับแมลงสาบเท่าไหร่แอนน้องมันจะดีแล้วแอน
มันไม่ใช่แมงสาบปะมันเป็นแมงกล่อง
ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เราก็จะทำเป็น โซฟา
ใช่แล้ว
เผื่อให้แบบ ไม่ได้เผื่อเกณฑ์เล่นนะเผื่อเรานอนกลางวัน
อันนี้คือเป็นมุก
อันนี้เรื่องจริง
เดี๋ยวลงมาก่อนครับ นี่ คือไดเนียวิวนี่ดีมาก
อันนี้เป็นโซฟาที่เราเคยรีวิวไว้แล้วนะฮะชื่อเป็นตัวต่อทีนี้มุมหนึ่งเราจะทำเป็นของเล่นชิ้นเผือกก็ให้เกณฑ์สไลเดอร์ไว้
ใช่ใครอยาก
อย่างนี้ นี่เกณฑ์สามารถสไลเดอร์ได้สักพักโซฟาก็จะไม่เหลือสภาพ
มันจะกลายเป็นอะไรครับ
มันก็จะกลายเป็นของเล่นใหม่เละใหม่ แต่นี่เราไม่ซีเรียสนะเพราะว่าให้น้องเล่น
นี่ ใช่แล้ว
มันควรจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยชิ้นเนี่ย
อันนี้มันไว้อย่างนี้ไงหมอนอิงส่วนอันเนี้ย
อันนี้ไว้ทำอะไร
คือมันเป็นของเล่นอ่ะโอ๊ยขอโทษขอโทษไว้ตรงนี้ก่อน ไม่ได้ใช้ก็เอ้า
โอ้โห เอา
กิน
ยิ่ง
เป็นไงบ้างเกณฑ์สนุกไหม มาม่าสนุกไหมครับ
เหนื่อยมาก
นี่มากูหลัง นี่มากูหลัง
เล่นได้ตลอด
นี่มา
นี่มันอะไร รถโอเครถเอาต้องเล่นยังไงสไลเดอร์ลงไปอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ หนึ่งสองสาม
มันดีขึ้นบ้างไหม
ก็ดูเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะ แต่มันจะเป็นแบบนี้ได้กี่วัน
ไม่จริงหรอกจริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะดูสวยกว่านี้ไหม
ไม่ตอนแรกดูสวยกว่านี้แต่ว่ามันมีโซนที่นอนที่แบบ เยอะเกินไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถลดระดับได้แล้วเพราะว่าน้องแบบ ไม่เบบีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะก็จะเป็นประมาณนี้
ดูแล้วยังไม่ค่อยชอบต้อง เดี๋ยววันนี้เอาเท่านี้ก่อนหมดแรง เนี่ยคือดูโดยรวมนะชอบอันเดิมมากกว่าอีกอันเดิมยังดูเป็นสัดเป็นส่วนไม่งั้นเอาอันเดิมเอาแค่จัดแค่โซนนั้นโซนเดียวยังสวยกว่านี้เลย นะ
ก็ได้อยู่
อันนี้ก็เป็นการ ไอ้ที่รกๆมาซุกใหม่ให้มันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
<laughs>
<laughs> ก็ไม่ได้ต่างอะไรมากแต่ว่าโอเคแหละเนี่ยเดี๋ยวเราต้องหาที่เคลียร์
ใช่
หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ เนาะอ่ะโอเคงั้นตรงนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเกณฑ์นะปัจจุบันแล้วเดี๋ยวก็ติดตามดูแล้วกันว่าเผื่อแบบคิดอะไรได้อาจจะมีเวอร์ชั่นต่อไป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 และต่อไปนะโอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะน้องเกณฑ์บ๊ายบาย
ชั่วคราวไปก่อน
บ๊ายบาย
เกณฑ์
บ๊ายบาย
มีคนจัดก็มีคนช่วยรื้อตลอด
เหนื่อยนะเนี่ยมาม่าเหนื่อยนะเนี่ย ไปสวัสดีครับ
บ๊ายบายกันแล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ป๊าป๊า